สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sarah-Me เพราะเรามีสาระค่ะ ในรัชสมัยของ Queen Victoria นะคะ พระองค์ครองราชย์เนี่ยรวมเป็นเวลา หกสิบสาม ปี เจ็ด เดือนกับอีก สอง วัน แล้วก็ถูกลอบปลงพระชนม์เนี่ยรวมแล้วเนี่ยถึง แปด ครั้งด้วยกัน และในแต่ละครั้งเนี่ยก็มีเหตุผลที่ต่างกันไปนะคะ แล้วบางเหตุผลเนี่ยมันก็สะท้อนปัญหาภายในของสหราชอาณาจักรเอง การลอบสังหารครั้งแรกนะคะ เกิดวันที่ สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เพิ่งจะ สี่ เดือนหลังจากที่พระองค์เนี่ยเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าชายอัลเบิร์ต และเวลานั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงตั้งครรภ์อ่อนๆเป็นเวลาประมาณเกือบ สี่ เดือนนะคะ วันนั้นเนี่ยพระองค์ก็ออกมาเสด็จนั่งรถม้าเปิดประทุนเล่นกับเจ้าชายอัลเบิร์ตนะคะ แถวบริเวณที่เขาเรียกว่า Constitution Hill นะคะ ใกล้ๆกับ Buckingham Palace ระหว่างที่ชมนกชมไม้เนี่ยก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ตอนแรกเนี่ยพระองค์ไม่รู้นะคะว่าพระองค์ถูกลอบยิงนึกว่ามีคนเนี่ย มายิงนกเล่นประมาณนั้น เสร็จแล้วพระองค์ก็หันไป ก็เห็นนายเอ็ดเวิร์ดออกซฟอร์ดนะคะ ซึ่งอายุ สิบแปด ปีตกงานในเวลานั้นเนี่ยก็เล็งปืนมาที่พระองค์เตรียมจะยิงเป็นนัดที่สอง พระองค์ก็เลยหมอบตัวลง แล้วประชาชนแถวนั้นก็เข้ามาลุมจับตัวนายออกซฟอร์ดได้ จากนั้นพระองค์ก็ นั่งรถม้ากับเจ้าชายอัลเบิร์ตต่อไปแบบชิวๆทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยพระองค์ต้องการจะสื่อสารกับประชาชนอย่างแรกก็คือต้องการจะแสดงให้เห็นว่าพระองค์ไม่กลัว และอย่างที่สองก็คือต้องการจะบอกให้ประชาชนรู้ว่าพระองค์เนี่ยยังเชื่อมั่นในความจงรักภักดีของประชาชนของพระองค์ แต่ความจริงแล้วนะคะตามไดอารี่ของพระองค์เนี่ยพระองค์บอกว่า มันเหมือนฝันร้าย พอหายตกใจแล้วก็รู้สึกโกรธมาก ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยในออกซฟอร์ดนะคะ ถูกลูกขุนเนี่ยตัดสินว่า ไม่ผิดเพราะสติไม่สมบูรณ์ แล้วก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลโรคจิตเนี่ยเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ปี จากนั้นก็ส่งตัวไปที่ประเทศออสเตรเลีย แต่ในคำบรรยายเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่านายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยตั้งใจจะมายิง แล้วก็รู้ว่าพระองค์เนี่ยชอบมานั่งรถม้าแถวๆนี้อยู่เป็นประจำ แล้วเขาเองก็มารออยู่บริเวณนั้นเนี่ยเกือบสองชั่วโมงนะคะ ตอนที่ Queen Victoria รู้ข่าวว่าผลตัดสินออกมาว่าเขาสติไม่ดีเนี่ยพระองค์ก็โกรธมาก เพราะพระองค์เชื่อว่า นายคนนี้ ไม่ได้เป็นคนผิดปกติ ซึ่งก็น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าในภายหลังเนี่ยนายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยได้ไปคุยโม้ทำนองที่ว่าปืนไม่มีกระสุนหรอก แต่เขาทำอย่างนั้นเพราะว่าเขาอยากดัง อีกสองปีต่อมาก็เกิดการลอบสังหารครั้งที่สองกับครั้งที่สามติดกันสองวัน คือวันที่ ยี่สิบเก้า กับวันที่ สามสิบ พฤษภาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง ซึ่งในวันนั้นน่ะ Queen Victoria กับเจ้าชายอัลเบิร์ตก็ออกมานั่งรถม้าเปิดประทุน นั่งเล่นเหมือนเดิม ก็ปรากฏว่านายจอห์นฟรานซิสเนี่ยกระโดดเข้ามาขวางรถม้า ครั้งนี้ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่า คนสติไม่ดี แต่ปืนไม่ดี คือปืนมันยิงไม่ออก เจ้าชายอัลเบิร์ตก็เห็นนะคะ แล้วก็เลยส่งเสียงดัง เรียกเจ้าหน้าที่ แล้วก็ประชาชนแถวนั้นก็พยายามจะจับตัว ปรากฏว่านายจอห์นฟรานซิสหนีไปได้ วิ่งหนีเข้าไปในแถวกรีนพาร์คนะคะ ก็ปรากฏว่าครั้งนั้นน่ะ เอ่อ ควีนก็ใจเด็ดมากเลย พระองค์บอกว่าพระองค์จะไม่ยอมขังตัวเองอยู่ในวังเพราะความกลัว พระองค์บอกว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยพระองค์จะออกไปใหม่ เจ้าชายอัลเบิร์ตก็เลยบอกว่าพระองค์อ่ะใจกล้าบ้าบิ่นเกินไปแล้วนะ แต่พระองค์ก็ตอบบอกว่า ถ้าพระองค์เนี่ยแสดงความกลัวออกมาเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการส่งเสริมให้คนพวกนี้ออกมาทำการแบบนี้อีก แล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยพระองค์ก็นั่งรถม้าออกไปจริงๆ ที่เดิมนะคะ แล้วนายฟรานซิสเนี่ย แกก็คงไม่ค่อยจะฉลาดเท่าไหร่ เพราะแกก็มาจริงๆนะคะ มาที่เดิม แล้วแกก็ยิงไปที่รถแต่ก็พลาดอีกแล้ว ก็โดนจับได้ ครั้งนี้ก็ถูกศาลตัดสินประหารชีวิตนะคะ แต่พ่อของนายฟรานซิสเนี่ยก็ ยื่นจดหมาย ขอให้ Queen Victoria เนี่ยทรงพระเมตตา พระองค์ก็เลยส่งตัวไปที่ออสเตรเลียอีกแล้ว แต่ในครั้งนี้ ความเด็ดเดี่ยวของพระองค์เนี่ยต้องเรียกว่าได้ใจประชาชนจริงๆเลยค่ะ หลังจากเกิดเหตุลอบสังหารครั้งที่สองกับครั้งที่สามติดกัน แล้วก็คิดว่าควีนคงจะได้พักมั่งนะ ปรากฏว่าไม่ใช่เลยค่ะ อีกแค่สองเดือนต่อมาเท่านั้นเอง วันที่สามกรกฎาคมปีหนึ่งพันแปดร้อยสิบสองนั่นแหละค่ะ ปรากฏว่าวันนั้นนะพระองค์กำลังจะนั่งรถม้าไปที่โบสถ์เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็ปรากฏว่ามีเด็กหนุ่มอายุสิบเจ็ดปีชื่อนายวิลเลียมบีนเนี่ยยกปืนออกมาขู่ แต่ว่าในปืนเนี่ยไม่มีกระสุนนะคะ แต่ว่ายัดไส้บุหรี่ ก็โดนจับได้ในทันควันเลย แล้วก็ปรากฏว่านายวิลเลียมบีนเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจจะมายิงหรอกค่ะ แค่มาขู่เฉยๆ เพราะว่าอยากติดคุก แล้วก็ได้ติดคุกสมใจ เพราะว่าถูกส่งตัวไปทำงานหนักเป็นเวลา สิบแปด เดือน ส่วนเหตุผลเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเฉลยทีหลังนะคะ ผ่านไป เจ็ด ปีนะคะ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งในวันนั้นน่ะ Queen Victoria ก็ออกมานั่งรถม้าเล่นเหมือนเดิม ตรงบริเวณ เอ่อ Constitution Hill นะคะ ซึ่งครั้งนี้คนก่อเหตุก็คือนาย วิลเลียมแฮมิลตัน อายุ ยี่สิบสี่ ปี อดีตช่างก่ออิฐ แล้วก็ในเวลานั้นเนี่ยตกงาน เขายืนอยู่จุดเดียวกับนายเอ็ดเวิร์ดออกซฟอร์ดนะคะ แล้วก็ยกปืนยิงไปที่รถม้าของพระองค์ แต่ว่าครั้งนี้พระองค์ก็รอดเหมือนเดิม ปรากฏว่าเหตุผล เป็นเหตุผลเดียว กับนายวิลเลียมบีนคนก่อนหน้านี้ แล้วเขาก็ถูกจำคุกนะคะ แล้วก็ถูกส่งตัวไปที่ยิบรอลตาร์เป็นเวลา สี่ ปี ครั้งที่หกเนี่ยเป็นดราม่าแบบงงจริงๆ ผู้ที่ก่อเหตุชื่อนายโรเบิร์ตเพจเป็นอดีตทหารนะคะ แล้วก็สติสตังไม่ค่อยดี แล้วแกก็มักจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวไฮพาร์คเป็นประจำนะคะ วันที่เกิดเหตุเนี่ยพระองค์กับพระโอรสกับพระธิดาสามพระองค์เนี่ยนั่งรถม้ากำลังจะไปเยี่ยมเสด็จอาที่ป่วยอยู่ แล้วปรากฏว่านายเพชรเนี่ยถือโอกาสช่วงที่รถม้าเนี่ยหยุดพอดี เดินตรงไปที่รถม้าของพระองค์ ครั้งนี้ไม่ใช่ปืนค่ะ ครั้งนี้เป็นไม้เท้า แกยกไม้เท้าฟาดไปที่หน้าผากของ Queen Victoria ซึ่งโดนอย่างจังนะคะ เรียกว่าทิ้งรอยแผลเอาไว้ แล้วก็มีรอยช้ำนานอยู่ ทิ้งไว้เป็นเวลานานพอสมควรเลย ปรากฏว่าควีนบอกว่าฉันไม่เป็นไร นายโรเบิร์ตเพจเนี่ยถูกจับตัวได้นะคะ ก็สติไม่ดีค่ะ แล้วก็ถูกส่งตัวไปออสเตรเลียอีกแล้ว ครั้งที่เจ็ดเนี่ยเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ผู้ก่อเหตุชื่อเป็นเด็กหนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปี ชื่อนายอาร์เธอร์ โอคอนเนอร์ โดยเจ้าเด็กหนุ่มคนนี้ปีนเข้าไปในรั้ววังบักกิงแฮมนะคะ แล้วก็วิ่ง สี่ร้อย เมตรแบบข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าเห็นรถของ Queen Victoria เนี่ยกำลังขับกลับเข้ามาในพระราชวังพอดี ก็วิ่งเข้าไปใกล้อยู่ที่รถม้าเลย แล้วก็ควักปืนออกมา ซึ่งเวลานั้นปรากฏว่าจอห์นบราวน์ซึ่งเป็นข้าราชบริพารคู่ใจใกล้ชิดของ Queen Victoria เนี่ยก็ออกมากระโดดรวบตัวน็อกลงไปกับพื้นเลย ปรากฏว่าเจ้าเด็กหนุ่มเนี่ยแค่ต้องการขู่เท่านั้นเอง ไม่ต้องการจะทำร้ายพระองค์ แล้วปืนเนี่ยก็เป็นปืนเด็กเล่น ไม่ใช่เป็นปืนของจริง เหตุผลก็คือต้องการให้พระองค์เนี่ยปล่อยตัวนักโทษการเมืองชาวไอริช เพราะฉะนั้นเหตุผลเบื้องหลังนั้นเป็นเป็นเหตุผลเรื่องของการเมืองอย่างเดียว ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยจอห์นบราวน์ก็ได้รับเหรียญกล้าหาญนะคะ ส่วนเจ้าหนุ่มเนี่ยก็ปรากฏว่าถูกจำคุกหนึ่งปีแล้วส่งตัวไปออสเตรเลียอีกแล้ว ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยก็มีเรื่องเล่ากันว่า Queen Victoria เนี่ยก็พูดกับจอห์นบราวน์บอกว่ารู้แล้วรู้แล้วว่าเธอช่วยชีวิตฉันหยุดโม้เรื่องนี้สักทีก็แสดงถึงความใกล้ชิดระหว่างพระองค์กับจอห์นบราวน์นะคะ ครั้งสุดท้ายเนี่ยเกิดขึ้นปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแบบน่าสมเพชอะคือครั้งนั้น Queen Victoria เนี่ยกำลังนั่งรถม้าออกจากพระราชวังวินเซอร์ ก็ปรากฏว่านายโรเดริกแมคคลีนเนี่ยก็ยิงเข้าไปที่รถม้าของพระองค์ พอดีเวลานั้นเนี่ยก็มีเด็กนักเรียนจากอีตันอยู่แถวนั้นพอดี แล้วเด็กๆก็ไม่มีอาวุธอะไรอ่ะใช้ล่มนะคะฟาดเข้าไปที่ตัวนายแมคคลีนจนน่วมเลย แล้วตำรวจก็จับตัวได้ ปรากฏว่าก็ถูกตัดสินว่าแกเสียสติให้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลโรคจิตเนี่ยตลอดชีวิต ภายหลังแกบอกว่าสาเหตุที่แกทำเนี่ยเพราะว่าแกเขียนกลอนส่งให้ Queen Victoria แล้ว Queen Victoria ไม่ยอมตอบแกก็เลยโกรธ ส่วนนายวิลเลียมบีนกับวิลเลียมแฮมิลตันเนี่ยเหตุผลที่เขาลอบสังหารพระองค์เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาต้องการทำลายพระองค์นะคะแต่มันเนื่องมาจากความจนคือเขาตกงานเขาไม่มีเงินเขาก็คิดว่าหนทางเดียวก็คือถ้าเกิดว่าเขาถูกจับได้เนี่ยอย่างน้อยเขามีที่อยู่แล้วก็มีอาหารครบสามมื้อก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจแต่เหตุการณ์แบบนี้มันก็ยังเกิดขึ้นนะคะยังมีอยู่ในสังคมเราจำได้ว่าเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อนเนี่ยมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเป็นชาวฮ่องกงเขาเป็น patisserie chef ก็คือเป็นเชฟทางด้านทำขนมอบคราวนี้คนที่มีอาชีพทางด้านนี้ก็จะต้องออกจากบ้านเนี่ยเร็วกว่าคนอื่นไม่เหมือนเชฟทำอาหารเพราะว่าคนที่เป็นคนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับ patisserie chef เนี่ยเริ่มงานเช้าต้องมาเตรียมโดต้องรอให้โดขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นเธอก็ออกจากบ้านเนี่ยแต่เช้ามืดเลยแล้วเธอก็ใช้เส้นทางลัดโดยเดินผ่านปาร์คปรากฏว่าเธอถูกข่มขืนแล้วก็ฆ่านะคะตอนที่ตำรวจจับได้เนี่ยคนร้ายเนี่ยเป็นคนเร่ร่อนซึ่งอยู่ในสวนสาธารณะนั้นแล้วก็บอกว่าเขาดีใจที่เขาถูกจับเพราะว่าเขาบอกว่าอย่างน้อยเขาก็มีที่อยู่มีอาหารครบสามมื้อไม่ต้องเร่ร่อนซึ่งมันเป็นเหตุผลที่น่ากลัวแล้วก็น่าหดหู่ในเวลาเดียวกันส่วนเหตุผลของโอคอนเนอร์ก็เป็นเหตุผลในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองนะคะซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าเนื่องจากพระองค์เนี่ยอยู่ในพระราชบัลลังก์เนี่ยยาวนานถึงหกสิบสามปีเพราะฉะนั้นมันเกิดความเปลี่ยนแปลงในสังคมแล้วช่วงนั้นมันก็เกิดปฏิวัติอุตสาหกรรมด้วยมันก็ทำให้คนรวยเนี่ยที่รวยอยู่แล้วก็รวยขึ้นไปอีกคนจนก็จนลงไปอีกจะว่าไปเนี่ยสถานการณ์มันก็คล้ายๆกับตอนนี้ตอนนั้นปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็มีเครื่องจักรเข้ามาแทนที่แรงงานคนคนก็ตกงานกันเยอะปัจจุบันเราก็มี เอ ไอ เข้ามาแทนที่ถูกไหมคะก็มีคนตกงานจำนวนมากเหมือนกันดังนั้นเนี่ยหกสิบสามปีบนราชบัลลังก์ของพระองค์เนี่ยพระองค์ก็เลยกลายเป็นเป้าหมายทางอารมณ์ของคนในสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาการว่างงานความยากจนหรือปัญหาทางการเมืองมีครั้งหนึ่งเนี่ยพระองค์เคยพูดติดตลกไว้ตอนที่พระองค์ถูกลอบสังหารนะคะพระองค์บอกว่าพวกเขาคงยิงปืนไม่แม่นหรือไม่ฉันก็คงโชคดีอย่างมากเลยแล้วก็ตอนที่พระองค์ถูกลอบสังหารเนี่ยเจ้าชายอัลเบิร์ตเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มการคุ้มกันให้มากขึ้นซึ่งพระองค์ตอบว่าเอ่อถ้าประชาชนของฉันอยากให้ฉันตายเนี่ยต่อให้มีทั้งกองทัพมาคุ้มกันก็ช่วยอะไรไม่ได้ ตลอด หกสิบสาม ปีแห่งรัชสมัย Queen Victoria เนี่ยไม่เคยหลบ ไม่เคยหวั่น แล้วก็ไม่เคยกลัวนะคะ พระองค์ก็ยังทรงนั่งรถม้าออกไปพบปะประชาชน ยังโบกมือให้ ยังยิ้มแย้มให้ เผชิญหน้ากับปัญหาอย่างสง่างาม แม้ภายนอกจะดูนิ่ง แต่ภายในเนี่ยคือพายุ ทุกครั้งที่พระองค์ยกศีรษะขึ้นตรง แล้วก็โบกมือให้ประชาชนเนี่ยเป็นการบอกว่าเรายังอยู่ เรายังไม่ตาย และเราไม่กลัว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ